สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูหัวเก๋งเข้าใหม่ค่ะ หัวนี้นะคะพี่ๆเป็นหัวเก๋ง Isuzu Robocop นะคะ เป็นตัว FRR นะคะ 210 แรงนะคะ หรือพี่ๆจะไปวาง 240 แรงได้เลยนะคะ เป็นหัวเข้าใหม่นะคะ เป็นหัวรุ่นมีแคปค่ะ มีที่นอนด้านหลังนั่นเองนะคะ สภาพหัวเป็นสภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ หัวนี้นะคะพี่ๆสามารถวางแทน Isuzu Rocky Isuzu Deca ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาหัวเก๋งนะคะ อยากจะไปวางแทน Rocky หรือ Deca นะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ ที่ ID Line 036733641 ค่ะ เรามีทีมช่างนะคะ รอให้คำปรึกษาพี่ๆค่ะ ซื้อหัวเก๋งที่ร้านเรานะคะ เรามีขาดีดหน้าขารับหลังสายเกียร์บังโคลนนะคะ แถมให้กับพี่ๆไปครบเซตเลยค่ะ พี่ๆได้ไปนะคะ สามารถวางแทนหัวเดิมได้เลยนะคะ สภาพใต้หัวเก๋งนะคะ บอกได้เลยว่าหัวนี้มาเดิมๆนะคะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีผุไม่มีสนิมเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ หัวนี้สภาพน้องเดิมๆ สภาพสวยๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ หัวเก๋งที่เรานำเข้ามานะคะ เป็นหัวเก๋งเดิมๆอยู่แล้วนะคะ เนื้อผ้าน้องเขาดีอยู่แล้วนะคะ เอามาล้างทำความสะอาดปัดนิดปัดหน่อยนะคะ ก็ได้สภาพสวยกิ๊บแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเข้าไปชมภายในหัวเก๋งนะคะ ว่าสภาพภายในจะสวยเหมือนภายนอกไหมนะคะ ใครที่ชอบสีนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปทำสีใหม่เลยนะคะ ใช้สีนี้ไปได้เลยค่ะ หัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พี่ๆเข้ากับรถบ้านเราได้สบายเลยนะคะ บ้านเราชอบเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ของเราเป็นเกียร์ธรรมดาตอนนี้เหลือใส่คันเกียร์นะคะ พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะมาดูหัวเก๋งนะคะ ก็สามารถปักหมุดมาได้เลยค่ะ search มาเลยนะคะว่า US โกดังค่ะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ต่ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ ติดถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพี่ๆเป็นรุ่นหัวมีแคปค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถพักผ่อนบนรถได้นะคะ มีที่นอนด้านหลังให้ด้วยค่ะ สภาพภายในนะคะพี่ๆอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับหัวนี้นะคะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะ จากปกตินะคะ หัวนี้ตั้งอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ ราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 120,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆลดไปเลย 30,000 บาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูได้นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจับจองผ่านทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาดูขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แล้วสามารถจับจองผ่านทางออนไลน์ได้เลยค่ะท้ายคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง US ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ